จินตนิยายภารตะ ศิวาราตรี จากบทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่เจ็ด อารยันแห่งยุค เทวทหนคร ราชฐานใหม่ของพิษณุมหาราชแห่งเผ่าอารยันงดงามวิจิตรการตาเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ด้วยเมื่อยามแสงอรุณอันอบอุ่นสาดรัศมีบ่งทิวาลงมาเยือนก็จะได้เห็นตัวพระนครแก้วอันโอฬารส่องแสงระยิบระยับบรรเจิดจ้าด้วยนวรัตชัชวาล ซึ่งฝังประดับดาดาษอยู่ตามหลังคาของคฤหาสน์ปรางปรามหาปราสาทยอดโดมระเหิดเหินขึ้นสู่ที่คำพรอันเป็นเทวสถานที่เคารพบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ประจำพระนคร สรรพสิ่งรุ่งเรืองจำเริญตาก่อให้เกิดศรัทธาและเลื่อมใสแก่ชาวต่างแดนที่มีโอกาสได้มาเยือนยากที่จะหาพระนครแห่งแว่นแคว้นแดนใดมาเสมอเหมือน บริบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยศิลปวิทยาการสมณชีพราหมณ์ปูชนียสถานและกำลังทหาร เป็นแหล่งรวมอันคับข้างของชนต่างเผ่าต่างพันธุ์ที่เข้ามาอาศัยอยู่ภายใต้ร่มโพธิสมภารของจอมภพมหาศาลมีทั้งพราหมณ์แพทย์สูตรจันทานต่างเพศพันธุ์แสดงถึงความเรืองรองของพระมหานครอันยิ่งใหญ่ พิษณุมหาราชจอมจักรภพแผ่บุญฤทธิบารมีแห่งกฤษฎาภินิหารปกครองไพร่ฟ้าประชาชีร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอดเป็นเวลาช้านาน อานุภาพแห่งมหาราชเปล่งรัศมีกำรับขวัญริโปให้ต้องระย่อและซอกซอนหลีกลี้ห่างไกลโดยมิอาจจะแผ่วพานเข้ามาเยี่ยมเยือนนับตั้งแต่สถาปนาอาณาจักรแห่งเผ่าอารยันขึ้นแล้ว มิปรากฏว่าเท้าเธอกระทำสงครามรบพุ่งกับข้าศึกศัตรูที่ใดอีก ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาชีร่มเย็นเป็นสุขสม่ำเสมอมาโดยทศพิธราชธรรม แผ่ความเมตตาอารีและเอ็นดูต่อทวยราชโดยทั่วหน้า เป็นที่น่าวางใจว่าชมพูทวีปแห่งเผ่าอารยันทั้งชาติคงจะสงบสานติสุขเยี่ยงนี้ตลอดไป ทุกประเทศเขตแคว้นและเผ่าพันธุ์ภายในรัศมีแห่งกฤษดานุภาพของจักรพรรดิมหาศาล สวามิภักดิ์อ่อนน้อมส่งราชบรรณาการเข้ามาถวายสำแดงถึงการภักดีต่อเบื้องพระบาทเป็นนิจนิรันดร์ทุกขวบปี แต่แล้วเมื่อเริ่มแห่งเหมันตฤดูที่ผ่านมาเท้าเธอก็สั่นด้งผวาอุปทานแววเสียงศึกที่เงียบหายไปนานดังสั่นสะเทือนอยู่ในพระโสตอันระแวดระวัง สหัสเดชามหาราชเผ่าอารยันเช่นเดียวกับเท้าเธอ ผู้ซึ่งแสวงหาจักรภพด้วยจุดประสงค์ตรงกันหากแต่บุกบันกวาดล้างพวกมิลักขะมาคนละทิศละทางกับพิษณุมหาราชเมื่อยี่สิบฤดูกาลที่ล่วงมาแล้ว และสถาปนาอาณาจักรขึ้นใหม่ทางฝั่งน้ำยมุนาด้วยความมั่นคงเป็นปึกแผ่นทรงความยิ่งใหญ่กระเดื่องเดชมิด้อยไปกว่าภาคพื้นคงคาอันเป็นแหล่งของเท้าเธอโดยมีศิลาวดีเป็นราชธานีแห่งอาณาจักรกลาง การเวลาที่ผ่านมาดังที่ได้เฝ้าทอดทัศนาอย่างระวังระไว และแอบแฝงของพิษณุมหาราช สหัสเดชามิได้ยุติการแสวงหาจักรภพอยู่เพียงเท่านั้นหากแต่แผ่แสนยานุภาพบุกบันกินแดนล่วงล้ำเข้าไปในทุกประเทศเขตแคว้นที่มีบริเวณติดต่ออยู่โดยรอบ นับวันก็กว้างขวางออกไปทุกขณะ จนกระทั่งหมดสิ้นอาณาจักรทางภาคพื้นยมุนา ทั้งสองจอมจักรภพมิได้ติดต่อเจริญสัมพันธไมตรีกันมาเลยตลอดระยะเวลาอันยาวนานต่างคนต่างก็แสวงหาความยิ่งใหญ่ให้แก่อาณาจักรของตนไปทุกทิศทาง มาบัดนี้พิษณุมหาราชยุติการแสวงหาจักรภพลงแล้วสงบเงียบสันติสุขอยู่ด้วยการปกครองและรังสรรค์ความรุ่งเรืองให้แก่อารยัน แต่หัสเดชายังไม่ได้หยุด จักรพรรดิแห่งลุ่มน้ำยมุนามีพระลักษณะท่าทีเหมือนหนึ่งจะทรงพระชนชีพอยู่ด้วยการแผ่กฤษดานุภาพไปทั่วพิภพ ด้วยประการฉะนี้ จึงอุปมาหนึ่งสีหราชเรืองรนสองตนที่คุมเชิงมั่นอยู่ในคูหาถ้ำสถิตอันเป็นถิ่นพำนักโดยมีลำน้ำคงคาและยมุนาแบ่งปันอาณาเขตของกันและกัน วันใดที่อุ้งบาทของสีหราชผู้ไม่รู้อิ่มในการแสวงหาเหยื่ออยู่ในถิ่นของตน คะนองฤทธิ์เพ่นข้ามลำน้ำอันเป็นเส้นปันอาณาเขตเข้ามายังถิ่นของสีหราชอีกตนหนึ่งเมื่อนั้นการต่อสู้เพื่อทำรงไว้ซึ่งอานุภาพก็คงจะอุบัติ ระแวงในเหตุผลดังนี้แลพิษณุมหาราชไม่ได้นิ่งนอนพระทัยเหมือนเช่นเคยกำลังพลของเทวทหะพรั่งพร้อมและเกล้าแกร่งขึ้นในบัดดล เพื่อรอวาระอันสำคัญยิ่ง ใช่แต่จะตระเตรียมพร้อมเพื่อการสงครามเท่านั้น จักรพรรดิผู้ทรงสุขุมปรีชาชาญยังเร่งปรึกษากุศโลบายเพื่อการได้เปรียบในเชิงชั้นของสงครามที่ทรงระแวงแก่เหล่าเสวกามาตย์ทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายปกครองซึ่งสนิทชิดเชื้อเป็นการด่วนและเร้นลับโดยไม่ได้ล่วงรู้ไปถึงโสตของทวยราช แต่กระนั้นก็มิวายที่จะก่อให้เกิดการสงสัยและสำนึกในภัยสงครามแก่เหล่าราษฎรด้วยเหตุที่สังเกตเห็นทหารหาญอารยันของเทวทหะอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมเพื่อประจันศึกย่ำเท้าดังไปตามถนนหนทางสายต่างๆเพื่อไปสู่ลานฝึกซ้อม และม้าศึกก็วิ่งระเกะระกะติดเครื่องสงครามครบครันดูเป็นที่ผิดแผกไป เสียงซุบซิบคาดคะเนในอนาคตเหตุก็ดังอย่างแอบแฝงระมัดระวังไปทั่วในระหว่างชาวเมืองจากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่งไม่มีที่สิ้นสุด กระนั้นก็ยังไม่มีวี่แววว่าสิ่งที่คาดหมายไว้จะได้อุบัติขึ้น ความสงบสันติสุขยังเป็นของชาวเทวทหะโดยทั่วหน้าในสภาพเดิม ลานกว้างขวางใจกลางพระนครใกล้กับเทวาลัยของทวยเทพซึ่งมียอดของสถานอันศักดิ์สิทธิ์แกะสลักสลาไว้อย่างวิจิตรบรรจงสูงทะยานพโยมยนต์เป็นที่ซึ่งเหล่ายาจกเข็นใจในวันณโสดและจันทานมาประชุมกันคับคั่งเพื่อรอรับทานบริจาคโดยพระหัตถ์ของพิษณุมหาราช ซึ่งจะเสด็จมาบำเพ็ญเป็นกรณียกิจในทุกรุ่งอรุณแห่งวันด้วยพระองค์เอง ทรงยืนเด่นประดุจพญาสีหราชอยู่บนแท่นกลางลานพระหัตถ์ซ้ายกุมพระแสงทรงพระหัตถ์ขวากำเงินเหรียญในพานทองพักแงนเงยขึ้นสู่ดวงสุริยาอันกำลังสาดแสงอ่อนเรืองด้วยเริ่มรุ่ง ดูงามจับตาด้วยมโนจิตนมัดมุ่งที่จะแผ่กุศลบุญญาฤทธิ์บารมีอันเกรียงไกร แล้วจึงหว่านโปรยเงินตราเหล่านั้นลงไปยังลานกว้างที่โกลาหลวุ่นวายอยู่ด้วยฝูงยาจกเข็นใจซึ่งมาห้อมล้อมรอคอยทานบริจาควิ่งเกลียวกราวยื้อแย่งช่วงชิงเงินเหรียญที่หว่านโปรยมาจากพระหัตถ์ดูเป็นที่เอิกกระเริกสับสนทุกๆเช้า จำนวนของยาจกเหล่านี้มากมายเหลือที่จะคณานับและจะพากันมาดักคอยการเสด็จของจอมภพอยู่ณสถานที่นี้ทุกวัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเร่สัญจรประกอบสัมมาชีพเยี่ยงวณิพกของตนยังสถานที่ทั่วไป มิเพียงแต่เหล่ายาจกเท่านั้นที่จะมาคอยรับทานจากเท้าเธอ อีกด้านหนึ่งของลานกว้างซึ่งมีอาณาเขตกันไว้โดยเฉพาะยังชุมนุมเต็มไปด้วยฝูงนกนานาชนิดที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงถลาร่อนลงมารับเมล็ดถั่วและข้าวสาลีจากจอมจักรพรรดิอารยันเบียดเสียดเยียดยัดดูชุลมุนมิผิดอะไรกับมนุษย์ พิษณุมหาราชเบิกบานพระราชหฤทัยนักทรงโปรยเงินให้ปวงยาจกครั้งหนึ่งและหันมาโปรยเมล็ดถั่วและข้าวสาลีให้แก่ฝูงสกุลชาติครั้งหนึ่งสลับกันเช่นนี้จนกว่าเงินและอาหารสำหรับนกจะหมดสิ้นจึงเสด็จขึ้นประทับคชสารทรงตรวจตราดูแลความเป็นไปของทวยประชาไปทั่วพระนครแล้วจึงคืนสู่ปราสาทพิชัยรัตน์